Hey, does my shirt smell weird?
พี่คิดว่าเสื้อผมเหม็นปะ
หืม อะไรนะ
คิดว่าเสื้อผมเหม็นปะ
ไม่ อะไร
อ่ะลองดมเสื้อผมเดิมลองดมเสื้อผมหน่อย
ไม่เหม็นถ้าเหม็นอาจจะได้กลิ่น
เหรอ
อืม
ไหนไหนลองดมหน่อยลองดมหน่อย
ป๊อกฝากของมาให้
ลองดมหน่อยลองดมหน่อย
บอกว่าไม่เหม็น เห็นเอาน้ำหอมไหม
ช็อต feel แบบสุดๆ นนกุลอยากสวีท ดึงคอเสื้อจนยาน แต่งานนี้ แอฟทักษอรทำสิ่งนี้ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักและดูคลั่งรักแบบสุดๆ ระหว่างสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และหนุ่มนนกุล ชานนท์สันตินธรกุล ซึ่งจะเห็นโมเมนต์วาเลนไทน์สุดหวานไปแล้ว ที่พากันดินเนอร์หวานฉ่ำ พร้อมหน้าลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เอวาริน ล่าสุดหนุ่มนนกุลได้อัดคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์สุดน่ารัก คู่แม่แอฟลง ติ๊กต็อก แอทนนกุล ที่หลอกให้ดมเสื้อและเขาจะได้จุ๊บหน้าผากหวานๆแต่ผิดคาดมากเลยค่ะ เพราะดูแล้วถึงกับหัวเราะเลยทีเดียว โดยทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันว่า พี่คิดว่าเสื้อผมเหม็นป่ะ ซึ่งงานนี้สาวแอฟทักษอรก็บอกว่าฮืออะไรอ่ะ หนุ่มนนกุลเองก็ยังถามอีกว่าคิดว่าเสื้อผมเหม็นป่ะ สาวแอฟก็บอกว่าไม่เหม็นอะไร พร้อมกับหัวเราะ โดยหนุ่มนนกุลเองก็หัวเราะตามสาวแอฟพร้อมบอกว่าอ่ะลองดมเสื้อผมหน่อย ซึ่งสาวแอฟก็บอกว่าไม่เหม็นถ้าเหม็นแอฟจะได้กลิ่น ซึ่งงานนี้หนุ่มนนกุลก็ยังคะยั้นคะยอ บอกว่าอันไหนลองดมหน่อย ลองดมหน่อย ซึ่งงานนี้สาวแอฟทักษอรก็เลยบอกว่า บอกว่าไม่เหม็นเหม็นละ เอาน้ำหอมไหมซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าช็อต feel แบบสุดๆ เพราะถ้าสาวแอฟทักษอรก้มมาดมเสื้อของหนุ่มนนกุลจริงๆ หนุ่มนนกุลก็จะจูจุ๊บไปที่สาวแอฟทักษอรคงจะเป็นโมเมนต์ที่ดูสวีทมากๆเลยทีเดียว แต่สาวแอฟเนี่ยมาช็อต feel ไม่เหม็นไม่เหม็นอยู่นั่นแหละค่ะ ก็รู้แล้วว่าหนุ่มนนกุลเขาตัวหอม ไม่ต้องมาขิงทั้งสวนก็ได้ค่ะสาวแอฟขาเลยได้จบโมเมนต์สุดหวานนี้เลย
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า